ทำบุญขึ้นบ้านใหม่คุณหมอสุทธิชาตินะคะ หมอแดงของเรานะคะ ก็ กำนันนะคะ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่หมอแดงขึ้นบ้านใหม่เนาะก็นำอาหารนะคะ แล้วก็พระพุทธชินราชรุ่นเศรษฐีนะคะ มามอบให้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ คุณหมอแดงนะคะก็ เป็นบุคคลหนึ่งนะคะที่ช่วยเหลือการทำงานของกำนันนะคะ แล้วก็กำนันก็เพิ่งได้รับรางวัลกำนันแหนบทองคำไปนะคะ ก็ได้คุณหมอสุทธิชาตินะคะ แล้วก็พี่น้องบ้านสะโคนะคะ แล้วก็พี่น้องตำบลหัวรอทุกท่านนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ได้รับรางวัลนี้มานะคะ รวมถึงท่านนายกนพคุณนะคะ แล้วก็คุณหมอสุทธิชาตินะคะ ก็ ถือได้ว่าเป็นกำลังหลักเลยนะคะ ที่ช่วยนะคะ ก็ ขอขอบคุณคุณหมอสุทธิชาติมากนะคะ ก็ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ คุณหมอสุทธิชาติของเราก็คงจะ อยู่ ดูแลพี่น้องตำบลหัวรอของเรานะคะ ก็ในวัยหลังเกษียณก็คง อยู่ช่วยดูแลกันไปตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ร่วมทำบุญด้วยกันนะก็ผมเห็นรองสวงพันเรืองท่านรองประธานสภาได้กล่าวไปแล้วเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ขอขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งนะหากวันนี้มีอะไรที่ขาดตกบกพร่องอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงก็คิดว่า อนาคตเนี่ยคงต้องย้าย เลขที่บ้านที่อยู่มาอยู่ที่นี่แน่นอนนะแล้วก็จะ คิดว่าในชีวิตตลอดชีวิตการทำงานของผมทั้งสองคนเนี่ยก็ทุ่มเทชีวิตจิตใจให้กับประชาชนอยู่แล้วนะงั้นประชาชนในพื้นที่ของตำบลหัวรอเนี่ยก็มีเรื่องอะไรที่เดือดร้อนเกี่ยวกับสุขภาพก็ยินดีนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณแขกผู้เกียรติท่านอีกครั้งครับขอบคุณมากมากครับ
โย
รัง
ขอตั้งจิตอุทิศผล
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
บุญกุศลแผ่ไปทั่วไพศาล ถึงขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้
วิวั ชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ทาปจายโน จัตต หา ลังสัพพพุทธา นุภาเวนะ มา นุภานังธรรมรัตนัง หรัตนังเตนังรัตนานังอนุ เวนะจตุราสีติกา มานุ เว
สารวัตรเจอน้ำมนต์สะดุ้งเลยอะ
Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ taṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.